เจ้าสัน ลุมพีเล็กดีซ้ายหน้าเป็นการทักทายเจอซ้ายของเจ้าสันครับเจ้าสันนี่ มาด้วยความมั่นใจนั่นแหละครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยได้มา แรกเลยครับคู่นี้ แทงด้วยเข่าซ้ายลุมพีเดิน วางซ้ายต่อยขวา อ่ามา ครับ ขยับโยกเข้ามาต่อยด้วยหมัดซ้ายครับ ต่อยด้วยหมัดหนึ่งสองเข้าไป ต่อยด้วยหมัดซ้ายครับตีที่เข่าขวา จับได้กดได้ครับแต่ยังทำไม่ได้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วครับ วางซ้ายครับ สาบศอกเข้าไป ฝ่ายแดงนี่ ลุมพีเล็ก จากอยุธยาครับ จากกรุงศรีอยุธยาฝ่ายน้ำเงินนี่ จากเมียนมา อ่าเอานั่นนะผายมือเลย วางซ้ายครับโอ้ซ้ายครับ ต่อยด้วยหมัดซ้ายเข้าไป วางซ้ายต่อยด้วยหมัด เจ้าสันสอสะพานสูงครับสาบศอกซ้ายเข้าไป วางซ้ายต่อยซ้าย ลุงพีว่าไงครับลุงพี เอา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  เอา เจ้าสันเตะซ้ายลุงพีโยกเข้าไปต่อยด้วยหมัดซ้ายขวา ต่อยด้วยหมัดหนึ่งสองเข้าไปตี ลุงพีเดินครับ ลุงพีต่อยด้วยหมัดล็อกในแทง จับศอกขวาครับล็อกในตี ถอดมาแทงได้เข่าขวา ครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ที่สิบหกทับหน้าปอพงพัฒน์กับเม็ดแตงทองแฟมิลี่มวยไทย นะครับคู่ที่สิบเจ็ด เก่งกล้าธงชัยการเกษตรกับพนัญเชิงปอพงพัฒน์ นะครับเอาเดินรายการแค่นี้ก่อนมาดูคู่นี้ต่อครับ เข้าหาแล้วก็ต่อยด้วยหมัดซ้ายขวาประกบในแทงซ้ายตีขวา พนักเชิง เอาลูกพีลูกพี ลูกพีต่อยด้วยหมัด ตี เจ้าซันเรา ลูกพีตบด้วยเข่าขวาเลยครับ เจ้าซันว่าไงเจ้าซัน
ดูด้วยดูด้วย
เจ้าซันเตะซ้ายเข้าไปสับศอกขวาเจอครับ ตีด้วยเข่าขวาเจ้าซันตีด้วยเข่าซ้าย ตีด้วยเข่าซ้าย เอาครับ สับศอกขวาเข้าไป วางซ้ายครับเจ้าซัน
น้องมา
แทงแทง สับศอกซ้าย
น้องไม่ได้
นี่เป็นมวยคู่ที่สิบสี่ครับ
ไปคว่ำได้
สับศอกซ้ายเข้าไปต่อยเข้าไปซัน ซัน ลูกพีเล็กก็ตามเข้าประกบในติดๆนะครับ ลูกพีขยับโยกเข้าไปเจ้าซันเตะซ้าย ลูกพีล็อกตี เจ้าซันต่อยซ้ายเข้าไปต่อยซ้าย ต่อยซ้าย
คีบได้คีบ
แทงซ้าย
มันคีบเตะ น้องเตะ ล็อกให้ได้เอ้ยล็อกให้ได้ ล็อกให้ได้น้องเตะ ห่างตัวไปแล้วน้อง
ลูกพีขยับโยกเดินหน้าเข้าไปครับแทงครับเจ้าซัน มา สับศอกซ้ายสับศอกซ้ายครับ วางซ้าย ลูกพีต่อยด้วยหมัดขวาเตะขวา หมดยกที่สองครับ นั่นแหละครับโอ้โห ไม่ใช่น้อย ยก ยกที่สามยกสุดท้าย เอาตีครับลูกพี ต่อยซ้ายและซ ตบด้วยหมัดซ้ายวางซ้ายวางซ้าย เจอขวาเข้าไปไอ้สันว่าไงกันเอาลูกพีเตะขวาแข้งขวาไอ้สันศอกศอก เอา สันยังไง เอาเจอขวาเนี่ยเอา ต่อยด้วยหมัดซ้ายเข้าไป โอ้แทงครับต่อยด้วยหมัดซ้ายซ้าย ซ้ายครับตี ตี โอ้ ขยับโยกมาต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไป ลูกหมีขยับโยกเข้ามา เจ้าซัน เจ้าซันทำไง พยายามจะทิ่มในหมัดซ้ายนะครับเจ้าซันต่อยหมัดซ้ายต่อยด้วยเอาศอกศอกเอาตี ลูกพี จับหมุนไงเอาไว้ ต่อยด้วยหมัดซ้ายเข้าไป ต่อยด้วยหมัดซ้ายครับเจ้าซัน เจ้าซันเดินหน้าต่อยหมัดซ้าย ต่อยด้วยหมัดซ้ายลูกพีตี ตีตี หมุน เอาเอาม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 า เอาเอาเจ้าซัน เจ้าซันสองเข้าไป ลูกพี่ตีได้ไหมเอา หมุน เตะขวาต่อยขวานะครับลูกพี่ ตีด้วยเข่าตีด้วยเข่า เจ้าสันประกบสับศอกซ้ายเอาสับศอกซ้ายเข้ามา ตีแยกกองรัวครับ อ่าแล้วครับโอ้ มาเอา ลาจบเสร็จแล้วนี่มิตรภาพคือสิ่งสำคัญ นะครับกรรมการก็รวบรวมคะแนน นะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับ รุ่งพีเล็กศิษย์ป๋าหรั่งเป็นฝ่ายชนะคะแนน